ก็สวัสดีแฟนๆการ์ตูนไทย Classic ทุกท่านครับผม ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันครับ งานขายก่อนเนาะช่วงนี้ เล่มใหม่เพิ่งมาได้ไม่กี่ หน้าเองครับ แล้วก็ต้องขายของไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ทำคลิปขายของไปก่อน แล้วก็จะมีลง เรื่องต่างๆให้อ่านฟรีนะครับ ก็เรื่องนี้ เป็นทีเด็ดของปีที่แล้วนะครับ เขียนมาทั้งปีเนาะแรงปรารถนานะครับ ก็ลองมาดูว่าทำไมมันต้องทั้งปีนะครับ หรือต้องนั่งระบายทุกหน้าครับ ระบายสีทุกหน้านะครับ ทุกหน้าเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องเก่าเอากลับมารีเมคนะครับ คือเขียน คือพี่อาร์ตเขาอยากเขียนเรื่องนี้เขาชอบนะ แล้วก็ เขาเหมือนมันค้างคาแล้วมันไม่จบนะครับ ซึ่งเล่มแรกถ้าจะไม่ผิดมันแค่32หน้านะครับ หรือเผลอๆ16หน้าด้วยซ้ำ นะครับ ตอนที่เราทำส่งลงพิมพ์นะครับ อันนี้เราก็กลับมารีเมคใหม่นะครับ ก็รีเมคเป็นภาพสีนะครับ โชว์ของหน่อยครับ ประมาณนี้ ซึ่งแกอยากวาดครับ ถามผม ผมอยากให้วาดไหมก็แน่นอนครับ <laughs> ก็ แต่ว่าต้นทุนมันก็เพิ่มเนาะผมก็ต้องหาตังค์มันโชคดีครับที่ปีที่แล้วพอที่จะมีงานเข้ามาบ้างนะครับ ก็เลยสามารถให้แกทำได้ครับ ช่วงนี้ก็ต้อง สนับสนุนแก ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เล่มนี้ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะครับ400 500ครับ499 บาทนะครับ หาซื้อได้ที่ เพจของเราแล้วก็ Shopee ก็มีนะครับ ผมลงไปพร้อมกับสินค้าของเราเนาะ สินค้าของเราก็จะเป็น ฐานนะครับที่อยู่ใน Shopee นะครับ ส่วน eBook นะครับ eBook เล่มสี ไอ้สีเนี่ย ราคายัง คิดไม่ออกนะครับ ตั้งไม่ถูกนะครับ หรืออาจจะเอาเท่ากับขาวดำเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆผมก็ คงต้องเป็นสีหมดเลย แต่จริงๆเดี๋ยวเราจะแจ้งราคาสี เล่มสีเนี่ยในรูปแบบ eBook เป็น PDF เนี่ยส่งไปให้นะครับ จะราคาเท่าไหร่ แต่ว่า eBook ที่เป็นขาวดำนะครับ eBook ที่เป็นขาวดำจะราคา สำหรับเรื่องนี้นะครับ หน้า ถ้าจะไม่ผิดเรื่องนี้มัน กี่หน้า80กว่าหน้า85หน้านะครับ85หน้านะ85หน้านี่จะอยู่ที่ 85 หน้า 85 หน้า 25 30 ประมาณนะครับประมาณ30 บาท นะครับ ประมาณ30 บาทนะครับโอเคนะครับสำหรับ eBook ก็สามารถทักทายกันได้นะครับ ที่ inbox ทางเพจแล้วก็เดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องราคาเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะ จัดเข้าไปให้ ใน รายละเอียดอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะมี สแกน QR code สำหรับ LINE แอดนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ